ความลับที่ทำลายโลกของหัวใจทั้งสองให้พังพินาศ แสงยามเย็นส่องลอดผ่านช่องหน้าต่างไม้เก่า กลิ่นฝุ่นอับคละคลุ้งอยู่ในอากาศ เสียงหัวใจของเมรินเต้นแรงจนเธอได้ยินชัดเจน เธอก้าวเข้าไปในห้องที่เงียบงันเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นไม้ที่เย็นเยียบจนน่าขนลุก ไฟบนเพดานกระพริบช้าๆราวกับไม่อยากเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ เธอสูดลมหายใจลึกและมองไปที่ลิ้นชักใบหนึ่งซึ่งเปิดค้างไว้ ขอบลิ้นชักมีรอยขีดคล้ายถูกเลื่อนด้วยความรีบร้อน ภายในมีซองสีขาวเก่าใบหนึ่งวางเด่นอยู่ มือของเธอสั่นเบาๆเมื่อหยิบมันขึ้นมา เนื้อกระดาษสากและเย็นจนรู้สึกเหมือนมันมีชีวิต ลมหายใจเธอสะดุดเมื่อเห็นชื่อผู้ส่ง ชื่อที่เธอไม่คิดว่าจะพบในบ้านนี้ ชื่อที่ทำลายความเชื่อใจทุกอย่างที่เธอมี เธอฉีกซองออกและหยิบจดหมายขึ้นมาอย่างช้าๆ คำแรกที่เธออ่านทำให้ขาของเธอแทบหมดแรง ลมห้องเหมือนหยุดนิ่งไปทันที เสียงนาฬิกาบนผนังดังขึ้นชัดเจนกว่าที่เคย ทุกคำในจดหมายเหมือนกรีดลงกลางหัวใจของเธอ ภาพความทรงจำที่เคยงดงามหายไปในพริบตา เธอได้ยินเสียงประตูหลังบ้านเปิดออกอย่างแผ่วเบา เสียงฝีเท้าของใครบางคนค่อยๆเข้าใกล้ เธอหันกลับไปช้าๆมือยังคงถือจดหมายอยู่ แววตาของคนที่เธอเห็นทำให้ร่างกายชาไปทั้งตัว ความจริงที่ซ่อนอยู่นานถูกเปิดแววตาของเขานิ่งงันจนน่าหวาดหวั่น เมรินกำจดหมายแน่นจนปลายกระดาษบาดนิ้ว เลือดอุ่นซึมออกมาแต่เธอแทบไม่รู้สึกเจ็บ สายลมเย็นพัดผ่านช่องหน้าต่างทำให้ม่านเก่าพริ้วไหว เสียงผ้ากระทบกันเบาๆฟังดูเหมือนเสียงเตือนอันแผ่วบาง เขาก้าวเข้ามาอีกขั้น พื้นไม้ส่งเสียงลั่นเหมือนกำลังบอกให้เธอถอยหนี แต่ขาของเธอไม่ขยับเลย เธอยกจดหมายขึ้นเล็กน้อยราวกับต้องการคำอธิบาย สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปในทันที ดวงตาไหววูบเหมือนถูกจับได้คาหนังคาเขา เมรินมองเห็นเหงื่อที่ผุดขึ้นบนขมับของเขาแม้อากาศในห้องจะเย็นจัด เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้นช้าๆ เธอฝืนกลืนก้อนแข็งในลำคอดวงตาเริ่มพร่าด้วยความสับสน กลิ่นน้ำหอมจางๆที่เธอเคยคุ้นเคยลอยมาแตะจมูก แต่มันไม่ใช่กลิ่นของเธอ มันทำให้หัวใจของเธอหวิววูบเหมือนกำลังร่วงลงเหวลึก เขาเอื้อมมือมาหาเธอ เมรินสะดุ้งถอยหนึ่งก้าวพร้อมกับเสียงหายใจขาดห้วง เธอรู้สึกได้ว่าภายในบ้านเริ่มมืดลงราวกับหมอกกำลังปกคลุมทุกมุม เงาร่างของเขาทอดยาวบนพื้นดูบิดเบี้ยวราวกับไม่ใช่เงาของมนุษย์ มือของเขาชะงักค้างกลางอากาศ แล้วน้ำเสียงที่เธอไม่เคยได้ยินจากเขามาก่อนดังขึ้นทีละคำ เสียงที่หนักอึดอัดและแฝงบางอย่างที่ทำให้สันหลังเธอเย็นเฉียบ ก่อนที่เขาจะพูดประโยคถัดไป ประตูชั้นบนก็ส่งเสียงปังดังเสียงปังนั้นสะท้อนก้องไปทั่วบ้านราวกับระเบิดเล็กๆแตกในความเงียบ เมรินเผลอหันมองขึ้นบันไดโดยอัตโนมัติ หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกสั่น เขายืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ดวงตาเบิกกว้างเหมือนเสียงนั้นทำให้เขาหวาดกลัวเกินปกติ เมรินรู้สึกได้ว่ามีลมเย็นไหลลงมาตามขั้นบันได ทั้งที่หน้าต่างทุกบานปิดสนิท เธอก้าวถอยช้าๆ จดหมายในมือสั่นจนตัวหนังสือแทบอ่านไม่ออก เขาเอ่ยเสียงสั่นเล็กน้อย เหมือนพยายามห้ามไม่ให้บางอย่างเผยออกมา แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นที่ชั้นบน จังหวะก้าวช้า หนัก และคงที่ เหมือนใครกำลังเดินอย่างจงใจ เมรินขนลุกไปทั้งแขน ความเย็นแผ่ซ่านไปถึงปลายนิ้วมือ เขายกมือขึ้นแตะแขนเธอ แรงจับของเขาสั่นจนเมรินรับรู้ได้ชัดเจน เธอมองหน้าเขา และเห็นแววบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็น แววของความกลัวที่แท้จริง เสียงฝีเท้านั้นหยุดตรงปลายบันได บ้านทั้งหลังเงียบกริบราวกับหายใจไม่ออก เมรินกลืนน้ำลายยากเย็นเงาดำขยับเล็กน้อย เหมือนมีบางสิ่งกำลังก้าวออกมาจากมุมที่มองไม่เห็น เมรินรู้สึกว่าลมหายใจของตัวเองหนักขึ้น เสียงหัวใจดังก้องจนแทบกลบทุกอย่างรอบตัว เขาขยับเข้าไปยืนข้างเธอ ไหล่ของเขาเกร็งจนสั่น มือที่จับแขนเธอแน่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แสงสลัวจากโคมไฟด้านล่างทอดตัวขึ้นบันได ค่อยๆส่องให้เห็นขอบเงานั้นชัดขึ้น มันไม่ใช่เงาของคนเพียงคนเดียว มันเหมือนมีมากกว่าหนึ่ง ซ้อนทับกันอยู่ ขยับช้าๆเหมือนพยายามหลุดออกจากร่างเดียว เมรินขยับถอยทีละก้าว จนแผ่นหลังชนกับขอบโต๊ะไม้ด้านหลัง เสียงกระแทกดังแผ่วๆแต่ทำให้หัวใจเธอแทบหลุดออกมา เขากระซิบเบาๆ เสียงสั่นจนแทบหลุดออกจากคอ เธอไม่เคยได้ยินโทนเสียงแบบนี้จากเขามาก่อน มันเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกที่เขาพยายามปิดซ่อนมาตลอด เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักกว่าเดิม เหมือนกำลังลากตัวเองลงมาทีละขั้น เมรินเผลอยกมือขึ้นปิดปาก เพื่อกลั้นเสียงสะอื้นที่กำลังจะหลุดออกมา ทุกอย่างในบ้านเริ่มสั่นเล็กน้อย เหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนตัวอยู่ใต้พื้น เขายกมือห้ามเธอ สายตาจับจ้องไปยังปลายบันไดอย่างไม่กระพริบ แล้วปลายเท้าก้าวหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นเท้าที่เปลือย ซีดขาว และมีรอยช้ำคล้ายถูกบีบรัดอย่างรุนแรง เมรินตัวแข็งทื่อ ความเย็นแล่นขึ้นมาตั้งแต่ส้นเท้าจนถึงท้ายทอย เงาดำบนบันไดขยายออกอีกครั้ง เหมือนร่างนั้นกำลังก้มลงมองทั้งสองคนตรงด้านล่าง ขณะที่สายตาความหวาดหวั่นค้างอยู่ที่เงาดำตรงขั้นบนสุดของบันได เงานั้นยืดขยาย ราวกับมันกำลังคืบคลานลงมา ราวกับมีใครกระแทกอย่างแรง เสียงนั้นทำให้ทั้งสองคนหยุดนิ่งในทันทีเผยแล้ว และมันกำลังทำลายโลกของหัวใจทั้งสองทีละนาที ร่างนั้นค่อยๆโน้มตัวลง ศีรษะของเงาขยับช้าเหมือนกำลังดมกลิ่นอากาศรอบตัว เมรินตัวสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ดวงตาของเธอเบิกกว้างเมื่อได้เห็นผิวซีดบนขาสั่นไหวอีกครั้ง เส้นเลือดสีเข้มที่ปูดขึ้นมาทำให้ภาพนั้นยิ่งน่าหวาดกลัว เขายืนกำมือแน่นจนข้อนิ้วขึ้นสีขาว ลมหายใจหอบสั้นรวดเร็ว เหมือนทุกวินาทีกำลังบีบคั้นหัวใจของเขา ขั้นบันไดส่งเสียงดังเอียด เหมือนกำลังรับน้ำหนักบางอย่างที่ไม่ควรจะมีอยู่ตรงนั้น เมรินจ้องไปยังปลายบันได แขนของเธอเย็นเฉียบจนรู้สึกชา เธอแทบไม่กล้ากระพริบตา กลัวว่าภาพที่เห็นจะเข้ามาใกล้กว่าเดิมในเสี้ยววินาทีที่เธอหลับตาลง เงาดำค่อยๆแยกออกจากกัน เหมือนมีสองร่างกำลังซ้อนทับ เคลื่อนไหวไม่พร้อมกัน หนึ่งช้าหนึ่งเร็ว ราวกับสองความรู้สึกกำลังต่อสู้กันเอง เสียงหอบเบาๆดังขึ้นจากบันได ไม่ใช่เสียงของเขา ไม่ใช่เสียงของเมริน เป็นเสียงของใครบางคนที่ไม่ควรอยู่ในบ้านหลังนี้ กลิ่นชื้นๆคล้ายกลิ่นดินเปียกโชยลงมา ตามมาด้วยความเย็นที่ไหลซึมลงมาตามกำแพง เหมือนอากาศรอบตัวกำลังหมดอุณหภูมิลงอย่างรวดเร็ว เขาขยับเข้าไปยืนบังเมรินโดยไม่ทันคิด แขนของเขาแข็งราวกับหิน แต่เมรินรู้ว่าเขาก็กลัวไม่ต่างจากเธอ เงานั้นหยุดนิ่งที่ขั้นล่างสุด ขอบชายเสื้อเก่าขาดวิ่นลากไปกับพื้น เสียงเสียดสีกับไม้ดังครืดเบาๆ ทำให้ขนหลังคอของเมรินลุกสู้ขึ้นอีกครั้ง เธอเห็นปลายมือซีดขาวปรากฏออกมาช้าๆ นิ้วทั้งห้าบิดงอผิดรูป เหมือนเคยถูกหักมาก่อนหลายครั้งเมรินตัวแข็งทื่อ ลมหายใจเธอแทบขาดห้วง ทุกประสาทสัมผัสเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เขายืนข้างเธอไม่ขยับ สายตาจับจ้องไปที่มือซีดขาวนั้น เหมือนร่างนั้นกำลังเรียกบางสิ่งที่เขาไม่กล้าปฏิเสธ นิ้วที่บิดงอค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ช้าๆแต่มั่นคง เหมือนเวลาในห้องนี้หยุดนิ่ง ทุกวินาทียืดออกยาวเกินกว่าที่หัวใจจะรับไหว เมรินรู้สึกถึงลมเย็นปะทะหน้า แผ่วเบาแต่เย็นจนแทบแข็งทื่อ กลิ่นโลหิตจางๆลอยมาแตะจมูก ทำให้เธอคลื่นไส้และสั่นระริก เขายกมือขึ้นพยายามหยุดนิ้วนั้น แต่แรงเหมือนจะต้านไม่ได้ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ราวกับรู้ว่าความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังทำลายทุกอย่าง เมรินพยายามถอยหลัง แต่เท้าเธอติดกับขอบโต๊ะไม้ ขยับไม่ได้ หัวใจเต้นรัวราวกับจะกระโดดออกจากอก มือซีดขาวยกสูงขึ้นจนถึงระดับหน้าอกทั้งสอง นิ้วเหยียดตรงมาที่จดหมายในมือเมริน ราวกับกำลังเรียกร้องให้เปิดเผยความลับทั้งหมด เขากระซิบเบาๆ เสียงแทบขาดห้วง คำพูดนั้นทำให้เมรินสะดุ้ง เหมือนทุกสิ่งรอบตัวเงียบงันทันที และความจริงที่ทั้งสองไม่เคยรู้กำลังปรากฏต่อหน้า ร่างนั้นยืดตัวเต็มสูง แววตาที่มองมาทำให้เมรินแทบหมดลมหายใจ ความตึงเครียดในห้องพุ่งขึ้นสูงสุด เหมือนทุกอย่างกำลังรอเพียงเสี้ยววินาทีที่จะพังทลายลง มือของเงาเริ่มขยับช้าๆ แต่ความเย็นและพลังบางอย่างที่มันปล่อยออกมาทำให้มือซีดขาวแต่จดหมายในมือเมรินเพียงเบาๆ แต่แรงสัมผัสนั้นหนักจนเธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัด สายตาของเงาดำจับจ้องทั้งสองคนอย่างไม่ละสาย ความว่างเปล่าภายในดวงตานั้นเหมือนกลืนทุกสิ่งรอบตัว เขาพยายามพูดบางอย่าง แต่เสียงของเขาแผ่วราวกับหายไปกับอากาศ เมรินรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากร่างนั้น ดึงทั้งร่างและจิตใจเธอเข้าไปใกล้ ลมเย็นปะทะตัวจนเส้นผมปลิวไหว ม่านเก่าแกว่งไปมาอย่างแรง ส่งเสียงฟืดฟาดทำให้บ้านทั้งหลังเหมือนมีชีวิต เงาดำค่อยๆโน้มตัวเข้ามา ใกล้จนเธอสามารถเห็นรายละเอียดบนใบหน้า ผิวซีดใบหน้าเรียบเฉย แต่แววตาเหมือนเต็มไปด้วยความลับที่ถูกเก็บซ่อนมานาน เมรินขยับปากอยากตะโกน แต่เสียงถูกอุดไว้ด้วยความหวาดกลัว ร่างกายเธอแข็งทื่อ ขยับไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว มือของเขาสะกิดจดหมาย คำที่เธออ่านไม่ได้ แต่สัมผัสนั้นบังคับให้เธอรู้สึกถึงอดีต ความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกคำของจดหมาย เขายื่นมือช้าๆ ราวกับรอให้เมรินเปิดเผยทุกความลับด้วยตัวเอง แต่หัวใจของเธอรู้แล้วว่าทุกสิ่งกำลังพังทลายลงทีละน้อย เสียงลมเย็นพัดผ่านห้อง ดังแผ่วเหมือนเสียงเรียกบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ เงาดำยืดตัวขึ้นสูงอีกครั้ง มือทั้งสองกางออก เหมือนเตรียมดึงทุกความจริงเมรินหอบหายใจแรง สายตาเธอสั่นไหวแต่ไม่กล้าหลับตา ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท ยกเว้นเสียงหัวใจของเธอที่ดังก้องไม่หยุด มือของเงาดำแตะจดหมายอย่างมั่นคง แรงสัมผัสนั้นเหมือนดึงทุกความทรงจำที่ซ่อนอยู่ ความทรงจำที่เธอคิดว่าปลอดภัยกลับถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เขาก้มลงช้าๆ สายตาเขาเจือด้วยความเจ็บปวด แต่เต็มไปด้วยความจริงที่เธอไม่อยากรับรู้ เหมือนร่างกายของเขาก็ถูกความลับนี้ทำร้ายเช่นกัน เงาดำขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม ลมหายใจเย็นเฉียบสัมผัสใบหน้าของเมริน ทำให้เธอแทบไม่สามารถทนได้ ความรู้สึกอึดอัดและหวาดกลัวปกคลุมทุกเส้นประสาท จดหมายเริ่มสั่นเบาๆ ราวกับมันมีชีวิต และทุกคำในนั้นกำลังเรียกสิ่งที่พวกเขาไม่เคยรู้จัก เสียงฝีเท้าที่ดังจากชั้นบนยังคงกระจายอยู่ในบ้าน เหมือนใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ เขาพูดเสียงแผ่ว แต่คำพูดนั้นทำให้เมรินตัวสั่น ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยเพียงชั่ววินาที โลกที่ทั้งสองสร้างขึ้นมาเริ่มพังทลาย เงาดำโน้มตัวลง มือข้างหนึ่งชี้ไปที่จดหมาย อีกมือหนึ่งยื่นเข้าหาเธอ เมรินรู้สึกถึงพลังบางอย่างดึงเธอเข้าไป และในขณะนั้นเอง ความจริงที่ซ่อนลึกที่สุดกำลังเผยออกมาอย่างเต็มที่ โลกทั้งสองของพวกเขากำลังพังทลายต่อหน้าอย่างเลี่ยงไม่ได้ออกมาสู่แสง เมรินรู้ทันทีว่า โลกทั้งสองของพวกเขากำลังพังทลาย และไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว เมรินรู้ทันที ว่าไม่มีทางหนีจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกแล้ว มือค่อยๆยกขึ้นมาระดับอก ราวกับมันกำลังชี้มาที่ทั้งสองคน เมรินรู้สึกเหมือนร่างของเธอถูกดึงเข้าไปในความว่าง ลมหายใจของเธอหยุดชั่วขณะ ความมืดรอบตัวเริ่มหนาแน่นขึ้น ราวกับบ้านทั้งหลังถูกกลืนหายไปในหมอก มือของเงาดำกวาดผ่านจดหมาย แรงสัมผัสนั้นเหมือนฉีกทุกความเชื่อใจและความทรงจำ ภาพอดีตที่เคยงดงามกระจายเป็นเสี้ยวเล็กๆ ทุกชิ้นสะท้อนความเจ็บปวดที่เธอไม่เคยรู้ เขายืนตรงหน้าพร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ แต่ก็เต็มไปด้วยความลึกลับที่ไม่สามารถเข้าใจ เมรินรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่มองไม่เห็น ร่างกายของเธอเกร็ง เหมือนจะล้มลงทุกวินาที ลมเย็นปะทะอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เย็นกว่าครั้งไหนๆ มันซึมเข้าไปทุกเส้นเลือด และทำให้ความหวาดกลัวลามไปทั่วร่าง เงาดำยกมือขึ้นเหนือหัวเธอ และความเงียบในบ้านกลับหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เสียงฝีเท้าที่ชั้นบนหยุดกระทันหัน แต่ความตึงเครียดกลับเพิ่มขึ้นหลายเท่า เมรินรู้สึกได้ว่าความจริงที่ซ่อนมานานกำลังพุ่งตรงเข้ามาในหัวใจ โลกทั้งสองของพวกเขาแทบไม่เหลืออะไรให้ยึดเหนี่ยว และเพียงเสี้ยววินาทีถัดไป สิ่งที่ทั้งคู่พยายามหลีกเลี่ยงมือของเงาดำหยุดอยู่เหนือจดหมาย ร่างของมันคงที่เหมือนเวลาหยุดนิ่ง แต่แรงกดที่สัมผัสได้จากมันทำให้เมรินรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวถูกบีบอัด เธอหายใจติดขัด หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด ทุกความทรงจำที่เคยอบอุ่น ตอนนี้กลับกลายเป็นความเจ็บปวดลึกๆ เขายกมือของตัวเองขึ้นแตะไหล่เธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเสียใจ ราวกับต้องการบอกอะไร แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ลมเย็นพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ม่านเก่าแกว่งไปมาราวกับถูกสิ่งลึกลับควบคุม พื้นไม้สั่นเบาๆ เหมือนบ้านทั้งหลังกำลังหายใจช้าๆ นิ้วซีดขาวค่อยๆชี้ไปที่จดหมาย แรงดึงดูดที่มองไม่เห็นพาเมรินเข้าใกล้ ทุกความรู้สึกที่เธอเคยปกป้อง ถูกดึงออกมาจากใจอย่างไร้ทางหนี เขากระซิบเบาๆ เสียงแทบแตกหัก คำพูดนั้นเหมือนกรีดลงตรงกลางหัวใจ และทำให้เมรินรับรู้ทันที ว่าความลับทั้งหมด จะทำลายโลกของหัวใจทั้งสองจนไม่เหลือซาก แสงสลัวจากโคมไฟสะท้อนบนใบหน้าของเงาดำทำให้เห็นดวงตาที่ดำมืดแต่เต็มไปด้วยความทรงจำและความผิดหวัง ทุกวินาทีที่ผ่านไป เหมือนแรงกดดันเพิ่มขึ้น และความจริงที่ถูกเก็บซ่อนมาเมรินรู้สึกถึงแรงดึงรุนแรงขึ้น ราวกับทุกความลับในจดหมายกำลังเรียกเธอเข้าไป เงาดำค่อยๆโน้มตัวต่ำลง ใบหน้าซีดขาวใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหยุด ความกลัวและความสงสัยปะปนกันจนแทบแยกไม่ออก ลมหายใจเย็นเฉียบปะทะแก้มของเธอ เหมือนมีบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ซ่อนอยู่ใกล้ๆ เขายื่นมือไปข้างหน้า ราวกับพยายามปกป้องเมริน แต่แรงดึงจากเงาดำเหนือจดหมายทำให้ทั้งสองแทบทรงตัวไม่ได้ พื้นไม้ส่งเสียงเอี๊ยดทุกครั้งที่ก้าว เหมือนกำลังเตือนว่าไม่มีที่หลบ เมรินมองจดหมาย สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด ทุกคำทุกตัวอักษร เหมือนพุ่งตรงเข้ามาในหัวใจของเธอ และทำลายทุกความเชื่อใจที่เคยมี เงาดำยื่นมือแตะจดหมาย แล้วจู่ๆแรงดึงนั้นก็หดตัว แต่ความเย็นกลับพุ่งตรงเข้าสู่ร่างของเมริน ทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกเส้นเลือดแข็งตัว เขาก้มลงมองหน้าเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจและความหวาดกลัว เมรินเห็นความอ่อนแอที่เขาพยายามปกป้องมาตลอด แต่ตอนนี้มันก็ไม่สามารถปกป้องอะไรได้อีก เสียงฝีเท้าที่ชั้นบนเริ่มดังอีกครั้ง ช้าลง แต่หนักแน่น เหมือนใครบางคนกำลังเข้ามาร่างเงาดำค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ทุกฝีเท้าเหมือนกดทับหัวใจเมริน ลมหายใจเย็นเฉียบพัดเข้ามาอย่างแรง ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในความมืด เขายืนข้างเธอ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเสียใจ มือของเขาสั่น แต่ไม่อาจยกขึ้นมาห้ามสิ่งที่กำลังเข้ามา จดหมายในมือเมรินเริ่มสั่นอีกครั้ง แรงสั่นนั้นเหมือนพุ่งตรงเข้าหาใจ ทุกตัวอักษรส่องประกายแปลกๆเหมือนต้องการบอกบางสิ่งที่เธอไม่พร้อมรับรู้ เงาดำยืดตัวสูงขึ้น ร่างดูบิดเบี้ยวผิดรูปเล็กน้อย ดวงตาดำสนิทจ้องมาที่ทั้งสอง ความว่างเปล่าที่มันส่งออกมาทำให้หัวใจเมรินแทบหยุดเต้น เมรินพยายามถอยหลัง แต่เท้าติดพื้น ขยับไม่ได้ เขากำมือแน่นเข้าหาเธอ พยายามส่งแรงใจให้แต่ความหวาดกลัวก็ฉุดรั้งทั้งคู่ เสียงฝีเท้าชั้นบนหยุด แล้วเงาดำก็ก้าวอีกขั้น แรงดึงจากมันเหมือนดูดทั้งสองเข้าไปใกล้จดหมาย เมรินรู้สึกว่าทุกความทรงจำทุกความจริงถูกบีบอัด และกำลังถูกเผยออกมาโดยไม่สามารถหยุดได้ เขากระซิบเสียงสั่น คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า แต่เงาดำไม่ได้ฟัง มันมุ่งตรงไปยังจดหมาย และทุกวินาทีที่เหลือ โลกของหัวใจทั้งสองกำลังจะพังทลายต่อหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใกล้ และทุกวินาทีต่อจากนี้ ความลับทั้งหมด จะเผยตัวออกมาจนโลกของหัวใจทั้งสองพังทลายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นานกำลังใกล้จะระเบิดออกมาอย่างไม่มีทางหยุดมาตลอดชีวิตกำลังเผยตัวออกมาเต็มรูปแบบ ร่างเงาดำค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ทุกฝีเท้าเหมือนกดทับหัวใจเมริน ลมหายใจเย็นเฉียบพัดเข้ามาอย่างแรงทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในความมืด เขายืนข้างเธอ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเสียใจ มือของเขาสั่น แต่ไม่อาจยกขึ้นมาห้ามสิ่งที่กำลังเข้ามา จดหมายในมือเมรินเริ่มสั่นอีกครั้ง แรงสั่นนั้นเหมือนพุ่งตรงเข้าหาใจ ทุกตัวอักษรส่องประกายแปลกๆ เหมือนต้องการบอกบางสิ่งที่เธอไม่พร้อมรับรู้ เงาดำยืดตัวสูงขึ้น ร่างดูบิดเบี้ยวผิดรูปเล็กน้อย ดวงตาดำสนิทจ้องมาที่ทั้งสอง ความว่างเปล่าที่มันส่งออกมาทำให้หัวใจเมรินแทบหยุดเต้น เมรินพยายามถอยหลัง แต่เท้าติดพื้น ขยับไม่ได้ เขากำมือแน่นเข้าหาเธอ พยายามส่งแรงใจให้แต่ความหวาดกลัวก็ฉุดรั้งทั้งคู่ เสียงฝีเท้าชั้นบนหยุด แล้วเงาดำก็ก้าวอีกขั้น แรงดึงจากมันเหมือนดูดทั้งสองเข้าไปใกล้จดหมาย เมรินรู้สึกว่าทุกความทรงจำทุกความจริงถูกบีบอัด และกำลังถูกเผยออกมาโดยไม่สามารถหยุดได้ เขากระซิบเสียงสั่น คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า แต่เงาดำไม่ได้ฟัง มันมุ่งตรงไปยังจดหมาย และทุกวินาทีที่เหลือมือของเงาดำแตะจดหมายอย่างช้าๆ แรงสัมผัสนั้นทำให้เมรินรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ ลมหายใจเย็นเฉียบไหลผ่านร่างทั้งสอง ทำให้ขนตามลำตัวลุกชัน เงาดำค่อยๆโน้มตัวต่ำลง ดวงตาดำสนิทจ้องไปยังใบหน้าของเมริน ทุกการเคลื่อนไหวช้าแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่าง ที่ดึงความจริงออกมาจากจดหมายโดยไม่ปราณี เขาพยายามยื่นมือเข้าหาเมริน พยายามปกป้อง แต่แรงดึงจากเงาดำแข็งแรงเกินไป ทั้งสองแทบทรงตัวไม่ได้ พื้นไม้เอียดทุกครั้งที่ขยับ เมรินมองจดหมายอีกครั้ง ทุกตัวอักษรราวกับกระซิบเรียกบางสิ่ง ความทรงจำที่เคยงดงาม ตอนนี้แตกสลายเป็นเศษเสี้ยว ความเจ็บปวดและความสับสนพุ่งตรงเข้าหาใจ เงาดำยืดตัวสูงขึ้นอีกครั้ง มือซีดขาวชี้ไปที่จดหมาย เหมือนต้องการดึงทุกความจริงออกมา ลมหายใจของเมรินติดขัด หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด เสียงฝีเท้าชั้นบนเริ่มดังอีกครั้ง หนักแน่นและชัดเจน เหมือนมีใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ และแรงกดดันในห้องพุ่งสูงจนแทบหายใจไม่ออก เขาก้มลงมองหน้าเมริน สายตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความสิ้นหวัง เมรินรู้ทันที ความลับที่ซ่อนอยู่ในจดหมายกำลังเผยตัวออกมาอย่างเต็มรูปแบบ และโลกของเมรินรู้สึกแรงดึงจากจดหมายรุนแรงขึ้น ราวกับทุกความทรงจำและความรู้สึกถูกดึงออกมาจากใจโดยไม่ปราณี เงาดำโน้มตัวลงใกล้กว่าเดิม ลมหายใจเย็นเฉียบสัมผัสแก้มของเธออย่างชัดเจน เขายืนข้างเธอ สายตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความหวาดกลัว มือของเขาสั่นแต่ไม่อาจปกป้องเธอจากแรงดึงนี้ พื้นไม้สั่นทุกก้าวของเงาดำ เหมือนบ้านทั้งหลังมีชีวิต จดหมายเริ่มสั่นและกระพริบ ตัวอักษรค่อยๆปรากฏชัดขึ้นราวกับถูกเขียนใหม่ ความจริงทั้งหมดเผยออกมาในหัวใจเมริน ทุกความทรงจำที่เคยสวยงาม ตอนนี้กลับกลายเป็นความเจ็บปวดลึกๆ เงาดำยืดตัวสูงขึ้น มือทั้งสองกางออก เหมือนเตรียมดึงทุกสิ่งเข้าไปสู่ตัวมัน ลมเย็นพัดแรงขึ้น ผมเมรินปลิวไหว และม่านเก่าพริ้วเหมือนมีชีวิต เขาพยายามกระซิบ แต่คำพูดนั้นแทบแตกออกจากปาก เพราะแรงกดดันจากเงาดำทำให้ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นความเงียบ เมรินรู้สึกถึงความหวาดกลัวเต็มหัวใจ ทุกเสี้ยววินาทีราวกับยืดออกเป็นนิรันดร์ แรงดึงรุนแรงขึ้นอีก จดหมายหลุดมือเมริน ลอยอยู่กลางอากาศ นิ้วซีดขาวของเงาดำแตะมันเพียงเบาๆ แต่พลังนั้นรุนแรงจนโลกของหัวใจทั้งสอง แทบพังทลายลงในชั่วพริบตา เมรินและเขายืนตะลึงแรงดึงจากจดหมายและเงาดำรุนแรงขึ้น ร่างของเมรินแทบทรงตัวไม่ได้ หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะระเบิด ลมหายใจติดขัดและร่างเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่แข็ง เงาดำโน้มตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น สายตาดำสนิทเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความลึกลับ มันเหมือนมองทะลุทุกความคิด และดึงทุกความลับที่ทั้งสองซ่อนไว้ให้ออกมา มือของเขากำแขนเมรินแน่น พยายามส่งแรงใจให้เธอ แต่แรงดึงจากเงาดำแข็งแรงเกินไป ทั้งสองแทบทรงตัวไม่ได้ จดหมายลอยอยู่กลางอากาศ ตัวอักษรบนกระดาษเหมือนเปล่งประกายแสงแปลกประหลาด ทุกคำทุกประโยคพุ่งตรงเข้าหาใจ และทำให้เมรินรับรู้ความจริงที่เธอพยายามปกป้องมาตลอด ลมเย็นพัดแรงขึ้น ทำให้ผมและเสื้อของเธอปลิวไหว ม่านเก่าแกว่งสะบัดอย่างแรง และพื้นไม้ใต้เท้าสั่นราวกับบ้านทั้งหลังกำลังสะท้อนความตึงเครียด นิ้วซีดขาวของเงาดำแตะจดหมายอีกครั้ง แรงสัมผัสเพียงเบาๆแต่พลังนั้นรุนแรง ดึงทุกความจริงออกมาสู่แสง โลกของหัวใจทั้งสองเริ่มแตกสลาย ความเชื่อใจความรักความทรงจำ ทุกสิ่งพังทลายไปทีละน้อย เมรินรู้ทันที ว่าไม่มีทางหวนกลับ ความลับที่ถูกเก็บซ่อนมานาน กำลังทำลายทุกสิ่งในชีวิตของพวกเขา และทุกอย่างกำลังเข้าสู่จุดจบที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ รับรู้ได้ทันทีว่า ไม่มีทางหนีจากความจริงที่กำลังเผยตัว และความลับทั้งหมด กำลังทำลายทุกสิ่งที่พวกเขารักไปอย่างไม่อาจกลับคืนได้ใจทั้งสอง กำลังพังทลายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โลกของหัวใจทั้งสอง กำลังจะพังทลายต่อหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เงาดำโน้มตัวต่ำลงมากกว่าเดิม ลมหายใจเย็นเฉียดปะทะใบหน้าเมริน แรงดึงจากมันทำให้ร่างทั้งสองแทบล้มลง จดหมายลอยอยู่กลางอากาศ ตัวอักษรบนกระดาษส่องประกายประหลาด คำแต่ละคำเหมือนกระแทกเข้าไปในหัวใจ เปิดเผยความลับที่ทั้งสองพยายามปิดซ่อน เขากำมือแน่น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเสียใจ แต่แรงดึงจากเงาดำแข็งแรงเกินกว่าจะต้าน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ยกเว้นแรงดึงที่พุ่งตรงเข้ามา เมรินรู้สึกถึงความเจ็บปวดแผ่กระจาย จากหัวใจลงไปถึงทุกเส้นประสาท ภาพความทรงจำเก่าๆแตกสลายเป็นเสี้ยวเล็กๆและทุกความรู้สึกที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นความหวาดกลัวลึกๆเงาดำยืดตัวสูงขึ้น มือทั้งสองกางออก ราวกับเตรียมดึงทุกสิ่งเข้าไปในความมืด ลมเย็นพัดแรงขึ้น ม่านเก่าแกว่งพลิ้ว พื้นไม้สั่นราวกับบ้านทั้งหลังกำลังหายใจ เขากระซิบเสียงแผ่ว แต่คำพูดแทบไม่ออก เพราะแรงกดดันจากเงาดำทำให้ทุกอย่างเงียบสนิท เมรินรับรู้ทันที ว่าความลับทั้งหมดกำลังเผยตัวออกมา และโลกของหัวใจทั้งสองกำลังพังทลายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ร่างเงาดำค่อยๆโน้มเข้ามาใกล้จนเกือบชิดหน้าเมริน นิ้วทั้งห้าขยับเล็กน้อย และจดหมายลอยขึ้นตรงกลางระหว่างทั้งสาม พลังบางอย่างส่องประกายออกมา ดึงทั้งความจริงและความเจ็บปวดทั้งหมดออกมาสู่แสงเมรินรู้สึกแรงดึงค่อยๆเบาลง ลมหายใจเย็นจางหายไป ร่างเงาดำค่อยๆลอยขึ้นสูงแล้วค่อยๆจางหาย เหมือนมันไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย จดหมายร่วงลงบนพื้นไม้ ตัวอักษรบนกระดาษกลับคงที่และสงบ เธอค่อยๆก้มลงหยิบมันขึ้น หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่รู้สึกถูกบีบอีกต่อไป เขายืนข้างเธอ สายตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความเสียใจ แต่ยังคงจับมือเธอไว้แน่น เหมือนต้องการบอกว่า แม้โลกจะพังทลาย ยังมีสิ่งเดียวที่ยังยืนอยู่ เมรินมองเขา แล้วเธอก็ยิ้มบางๆ แม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เธอรู้ว่า ความจริงที่เจ็บปวดนั้น ก็สามารถสอนให้หัวใจเข้มแข็งขึ้น แสงเย็นจากหน้าต่างลอดเข้ามา ส่องบนจดหมายและใบหน้าของทั้งสอง เหมือนสัญญาว่า หลังความมืดยังมีแสงสว่างรออยู่ และโลกของหัวใจทั้งสอง แม้จะเปลี่ยนไป ก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง เมรินและเขาเดินออกจากห้อง จดหมายอยู่ในมือ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือความเชื่อใจและความเข้มแข็งในใจ ที่พวกเขาสัญญาว่าจะรักษาไว้ตลอดไป แสงอาทิตย์ตกกระทบพื้นไม้ เงายาวทอดตัวไปในห้องที่เคยเต็มไปด้วยความลึกลับ และแม้ความลับนั้นจะทำลายบางสิ่ง หัวใจทั้งสองก็เรียนรู้ที่จะยืนหยัด และก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคง โลกของพวกเขาอาจเปลี่ยนไป แต่บทเรียนจากความลับนั้นทำให้ทั้งสองเข้มแข็งกว่าเดิม และพร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่งด้วยกัน เมรินรู้ทันที ว่าทุกสิ่งจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป